สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Dreamcar Superwheel นะครับ อยู่กับผมชิน Dreamcar ครับ Everest Next Gen นะครับ บอกได้เลยว่าลำนี้สุลต่านเกาะสมุยครับ โช้ค Profender หน้าหลังเพื่อเพิ่มความนุ่มและความหนึบกับเซตนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ Piggyback คู่หลังนะครับ ปรับแข็งอ่อนได้ 8 ระดับ ด้านหน้าก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ OEM 2.5 Upside Down นะครับ ปรับแข็งอ่อนได้ 8 ระดับของค่าย Profender นะครับ ชุดล้อได้เลือกเป็น Fuel Fusion Force นวัตกรรมใหม่ของทาง Fuel นะครับ เป็นล้อแม็ก 2 ชิ้นนะครับ บอกได้เลยว่าหล่อมากๆ ความหล่อของเขาก็คือว่าก้านเนี่ย มันจะแยกออกจากตัวขอบนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีมิติของตัวแม็กอยู่นะครับ นี่นะครับความหล่อของล้อ 2 ชิ้นครับ เดี๋ยวไปติดตามชมตอนที่รถเสร็จเรียบร้อยครับ